เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ
พวกเราอยู่กันสามท่านนะครับ ทั้งหมดที่เราทำกันมาเนี่ยก็เป็นส่วนของงานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ทางคณะกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งก็ ยึดแนวทางในการทำงานก็คือ ช่วยชีวิตรักษาชีวิตแล้วก็สร้างชีวิตนะครับ ในสามแนวทางนี้ เราจะมีหน่วยงานภายใต้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับนอกจากตัวมูลนิธิเองซึ่งท่านอาจจะเห็นมูลนิธิ
อุปโภคบริโภคและชุดยังชีพจากท่านสุรพงษ์ เตชะหรูวิจิตร กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเป็นอย่างสูง
อุทัยธานี สุโขทัยพิษณุโลกนครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรนะครับแล้วก็จากนี้เนี่ยก็จะอีก11จังหวัดทางภาคเหนือก็
ได้รับวัสดุสนับสนุนในการประกอบอาชีพช่างไม้ ได้รับ วัสดุจำนวน6รายการประกอบด้วยเครื่องตัดไฟเบอร์เครื่องปั๊มลมขนาดกลางเราเตอร์2หมุนกระจกไฟฟ้าสว่านไฟฟ้า
ในการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดสุโขทัย ให้ประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมาย รวมทั้งจะทำให้รอดพ้น